วันนี้มาตอบคอมเมนต์พี่น้อง FC ที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับการไปทําเครื่องมาแล้วเกิดอาการควันไหลควันไหลไม่หยุดน้ํามันเครื่องไหลออกท่อไอเสียนะครับพี่น้อง f อซนะซึ่งจากคลิปที่พี่น้อง f อได้เห็นอยู่ในขณนะนี้นะครับนี่ก็คือรถที่ไปทําการคว้านเสื้อสูบมาถ้าหากว่าเราไปคว้านเสื้อสูบมาแล้ว ผลปรากฏว่าแหวนกับกระบอกสูบนะครับแหวนกับกระบอกสูบไม่สนิทกันมีแสงลอดในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นแบบนี้แน่นอนครับมีอาการควันไหลกินน้ำมันเครื่องอย่างแน่นอนเลยนะครับและก็บอกไว้เลยว่าลันอินไม่หายนะครับเพราะว่าแสงมันลอดเยอะมันกวาดน้ำมันเครื่องลงไปไม่หมด ทำให้น้ำมันเครื่องเล็ดรอดขึ้นห้องเผาไหมนะครับแบบนี้รับรองว่าควันไหลร้0ยเปอร์เยาประกอบครับให้ตีกลับไปเคลมให้เขาทำการขว้านเสื้อสู่ใหม่หรือว่าขัดใหม่นะครับพี่น้อง f อฟเอาละนะครับในคลิปนี้ก็ตัดภาพมาให้ดูกันชัดๆอย่างนี้เลยก็คือแหวนกับกระบอกสูบมันไม่สนิทกันนะครับทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าลงกึ่งนะครับ จะรับผิดชอบให้เราไหมกับการขัดเสื้อสูบไม่กลมนะครับพี่น้องนะนี่แหละนะครับปัญหาของลถควันไหลหลังจากทำเครื่องมาครับ